เรื่องใบมีดเนาะ จะพูดถึงเรื่องของสรีระ ปะส่วนประกอบสิ มันก็จะมีเหล็กตัวหนึ่ง เหล็กตัวเนี้ย มันก็จะไปดันตัวใบมีดสองอันนี้ให้ชิดกัน มันไปดันโดยการไขน็อต ไขแน่นๆมันก็บีบ ไขไม่แน่นมันก็หลวม หลวมก็คือดันนี้เนี่ยง่ายแต่นี้มันดันยากเห็นปะดันแล้วมีเสียงเหล็กด้วยเนาะ แสดงว่าใบมีดเนี่ยใหม่ ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนของผมได้ ของผมลื่นปื๊ดเลยดันปุ๊บพุ่งไปฝั่งนู้นเลย นะใครอยากก็ได้แต่นี่มันก็คู่กับการที่มันเบียดเบียดก็มีความรู้สึกมันร้อนไว ถูกปะ ต่อมามันก็จะมียางรอง ปิดประตูหน่อย มียางรองเนาะ ทีนี้ต่อมาเมื่อกี้เราอธิบายไปแล้วว่าในตอนที่แล้วคือการรับใบมีดเนี่ยเขาจะรับที่สะพานกัน เห็นปะเห็นสะพานไหมปะ ถ้าสะพานหมด ก็ซื้อใบใหม่นะสะพานก็จะมีอยู่เท่านี้ ถ้าส่งไปรับร้านที่ไม่มืออาชีพมันก็จะรับจนเกลี้ยงเลย รับซะหมดเลย <laughs> ต่อมา อธิบายรูนี้ไว้ใส่กับปัตเตอร์เลียนปุ๊บอย่างนี้ ก้านเนี่ย ก้านบานพับแสดงว่ามันปิดไปแล้วเนี่ย มันจะหนีบใบมีดเนี่ยให้แน่นเลย ใช่ไหมพอเราใส่ปุ๊บมันจะหนีบปุ๊บแน่นนะ เดี๋ยว แน่นละ แน่นสนิท แต่ถ้าบานพับเนี่ย ใช้ไปนานๆเริ่มล้า มันก็จะตีดีดเข้าไปไม่สนิทละ ดีดไปอย่างไม่ค่อยมีแรง ต่อมา เขาเรียกอันนี้ว่าเบรดไดหรือขาเขี่ยเห็นไหม นี่ขาเขี่ยมันจะเสียบเข้าไปที่ร่องนี้ ถ้าไม่ตรงคุณก็ขยับขยับให้มันตรง หรือบางคนก็จะใช้วิธีนี้ เสียบปลั๊กก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปครึ่งหนึ่ง เอ้ยนี่มันเข้าเว้ยเอาแบบไม่เข้าแล้วกัน แล้วอย่างนี้แบบไม่เข้าเข้าไปครึ่งหนึ่ง แล้วเปิดเฮ้ยไม่เข้าไปใหญ่เลย เข้าละ
แล้วค่อยดันเข้าไป
ค่อยๆดันเอาใหม่เอาใหม่มันจริงๆมันจะเหลื่อมล้ำแค่นี้แหละ อย่างนี้คือไม่เข้าจริงไหม
อืม ครับ
แล้วถ้าเกิดทำอย่างนี้มีโอกาสตกแตกนะ แล้วถ้าเปิดใบมีดอ่ะ เห็นปะ มันก็ไม่ใบมีดบนใบบนก็ไม่เดินนะ ขยับดีๆมันก็จะเข้าละนี่แหละจะเก็บค่อยเก็บ ทุกครั้งที่เราใช้งานเสร็จเราจะหยอดน้ำมัน ให้มันหล่อลื่น นะหรือทำความสะอาดโดยการที่ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็ปัด เมื่อกี้ที่เราบอกแล้วตรงนี้มันเป็นจุดที่มันรับ เราต้องปัด
อีก5 วิ
ปัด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 รูนี้ด้วย เป็นที่มันไถไม่ได้เป็นบ่อยนะที่มันไถไม่ได้เพราะว่า ความมันเนี่ยไขมันไปติดในรูเนี่ย แล้วพอขนเดินผ่านเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้มันก็ไม่ถึงจุดที่มันตัดทุกทีสักทีมันก็จะไม่เข้าฉะนั้น ทุกๆครั้งคุณต้องปัด เนาะ แล้วก็หยอดน้ำมัน จบตอน 3จะต่อ